ผมมา เล่นเฉยๆจริงไม่ได้นอนด้วยกัน
ไม่ค่อยอยากนอนด้วยกัน
ก็ตามนั้นครับใช่ก็ไม่เคยไม่เคยอยากนอนด้วยกันอยู่แล้ว
แล้วไปไปลูกไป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  <laughs>
หนึ่งดอลมันคือหนึ่ง อันนี้มันคือสี่บาท
ทำไมนะลูกทำไมจะไปไหนนะ พี่เฟิร์ส
มาซื้อขนมครับ
อืม
ผมไม่มีเงินสดไง
แล้ว
ก็เลยมายืมพี่เติ้ล
ยืม
เอาเท่าไหร่
สามแสนครับ เท่าไหร่ดีอ่ะ มันต้องเท่าไหร่หนึ่ง
ไม่รู้
หนึ่ง อ่าสี่เอาสัก พี่เติ้ลมีเท่าไหร่
ไม่มีสามพัน
โอ้ยเอาสักสามร้อยพอ
ไม่มีไม่มีแบงค์หรอ
แล้วผมต้องเอาแบงค์พันไปถ่ายจ่ายเขาเหรอ
ใช่ บัตรเครดิตไง
ไม่มี ไม่ไม่ละเขาไม่รับขอรับแค่
ไม่ใช่
WeChat แล้วก็อะไรกาเกา กาเกาเพย์ WeChat แล้วก็อะไรทักอย่างหนึ่งอ่ะแบบเป็นแอปที่เราไม่รู้จักอ่ะ แบงค์พันเลยเหรอโอ้โหพี่เติ้ลงั้นเงินทอนเยอะหน่อยนะ
ไม่เอาเงินทอง
เอาไม่เอาด้วยเอาให้ผมนะ
อืมมาไถ่พี่เวอร์
ไม่เอาเงินทอนเลยเหรอ
แล้วกระเป๋าตังค์ลูกนี่ผ่านสมรภูมิอะไรมาบ้างเนี่ย
ตั้งแต่มหกอ่ะ
จริงเหรอ ทนมาก
สิบเก้าเก้าปี
โห พี่เฟิร์สกระเป๋าตังค์พี่ตั้งตั้งแต่มหกแล้วลูกเก่ามาเลย
กุชชี่ซูพรีม
เอาเงินที่ให้น้องไปไปซื้อกระเป๋าตังค์ใหม่ไหม ลูกไม่
เอาบัตรมาสิ
ไปซื้อไปเร็วๆโอ้ไม่ไปแล้วลูกมันไม่ได้
งั้นไปไหม มีใครไปไหมครับซื้อขนม ที่เคมาร์ท
ปวดเท้ามาก
ไปไหมพี่พร ได้นะพี่เติ้ล
ไม่ไหวแล้วพี่ไม่มีแรงเดินเนาะ
ลากทุกคนไปหมดแล้ว
ไม่ไป ผมไปคนเดียวก็ได้
โอ้ยจะดีเหรอลูก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันไม่ทันนะ
โอ้ ไปไปไป
มันไปไม่เหมือนกัน
เอา เอา อะไรกัน
เฮ้ยเจ๊กดจะได้
อืม ลูกต่อยน้องทำไมไม่เห็นนะ
หน่อย ไม่หมด
ใส่รองเท้าคู่กันด้วย
เอาเอา เอา ละครคุณธรรมอีกแล้ว รองเท้าคู่เหรอไว้ ฉันเพิ่งเห็นรองเท้าคู่
ซื้อตาม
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 ไม่ได้ซื้อตาม คนละรุ่นกัน
<laughs>
แต่ว่าเวลานี้นะทุกคนคือไม่มีคนจริงๆนะที่โดยเฉพาะเลิฟเลนเนี่ย เพราะว่าคู่รักเขาไปนอนกันหมด
หนาวหนาวหนาวโอ้โห จะไม่เป็น หนาวไม่ใส่เสื้อกันหนาวอะจะใส่เสื้อบางทำไมอะ
เย็นฟัน ก็อร่อยฮะอันนี้ คือจะมีความแบบ เป็นคุณหนูติดแกรมนิดนึงรสชาติที่จะมีความแบบ
อ่ะฮะ
เหมือนเป็นช็อกโกแลตที่เติบโตมาในวังเป็นแบบ
อืม
คือจริงจริงมีความเป็นคุณหนูเรียบร้อยคุณหนูแบบ
อือฮึ
เป็นคุณหนูที่แบบ เดินเล่นอยู่ในสวนดอกไม้แล้วใส่กระโปรงสีขาว
โอ้ my god
เป็น feel feel นั้นครับที่
รีวิวที่จริงใจมาก จ้างรีวิวได้นะคะลูกค้าชีจริงใจเวอร์
จริงครับผม
อืม
อ่าคือใดๆเลยคือต้องบอกว่าชีอร่อยจริงครับ
จบ เลี้ยง พอดีกันอะ แล้วก็ทิ้งพวกเรา ให้เดินกันสองคนแบบนี้แหละ ดูสิ
ทำไมมันเป็นแบบนี้วะ
เป็นแบบนี้แหละจำไว้
航班内严禁吸烟，请将电子烟关闭并取出电池。严禁使用电子烟。